ถ้าพูดถึงทำเลกรุงเทพกรีฑาแล้วก็หลายๆคนอาจจะนึกถึงความเป็นทำเลทองของบ้านเดี่ยวหรูกันใช่ไหมคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยแป้งจะพาทุกคนมาชม product ที่ไม่ค่อยเห็นบนถนนเส้นนี้กันสักเท่าไหร่นะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่า JW Park Home Office พระราม 9 กรุงเทพกรีฑาจาก JW Realestate ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นโฮมออฟฟิศที่อยู่ติดกับถนนกรุงเทพกรีฑาช่วงต้นเลยค่ะ นอกจากนั้นยังมีจุดที่น่าสนใจอีกเพียบเลย จะมีอะไรบ้างตามแป้งไปอัปเดตกันค่ะ ที่นี่นะคะเป็นโฮมออฟฟิศ 5 ชั้น พร้อมลิฟต์แก้วในตัวทุกหลัง ซึ่งเขาจะมีให้เลือกด้วยกัน 2 แบบค่ะทุกคน แบบเริ่มต้นที่นี่นะคะจะหน้ากว้าง 5 เมตร แล้วก็ไซส์ใหญ่สุดเนี่ยจะหน้ากว้าง 10 เมตร ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าไซส์ใหญ่สุดของที่นี่เนี่ยโซเอาเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นบ้านที่เราจะพามาดูวันนี้เนี่ยคือไซส์เริ่มต้นค่ะ ที่อยู่ด้านหลังเราตอนนี้นี่แหละ ชื่อว่า Regent Park นะคะ บ้านที่นี่นะคะมาในสไตล์โมเดิร์นที่จะเห็นว่า facade ของบ้านที่อยู่ติดกันแต่ละหลังเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ต่างกันเล็กน้อย เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดูหลากหลาย แล้วก็เวลามองภาพรวมทั้งโครงการอะภาพมันจะดูไม่ซ้ำๆกันจนเกินไปนะคะ แล้วก็ facade ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเน้นเป็นกระจกซะส่วนใหญ่นะคะ เพื่อให้บรรยากาศในบ้านนะดูโปร่งเหมาะต่อการจัดเป็นพื้นที่สำนักงานเลยค่ะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่หน้าบ้านกันก่อน ในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะติดตั้งเป็นประตูบานเฟียมพร้อมมอเตอร์มาให้นะคะ แล้วก็ที่จอดรถที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบตอนลึกนะคะ ซ้อนกัน 3 คัน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะมีการติดตั้งเป็น junction รองรับ EV Charger ระบบไฟ 3 เฟส 30/100 มาให้นะคะ ซึ่งนอกจากที่จอดรถในบ้านตรงนี้แล้วเนี่ยที่โครงการนี้เขามีที่จอดรถส่วนกลาง รวมกันกว่า 208 คัน ซึ่งเมื่อเทียบกับจำนวนยูนิต 66 หลังแล้วเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งพอเทียบกับโครงการรอบข้างแล้วเนี่ยก็ถือว่าให้มาเยอะกว่าด้วย โดยเขาจะเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่นะคะ กว่า 2 ไร่เลย พร้อมกับมีรถกอล์ฟภายในโครงการคอยรับส่งได้สะดวกสบายเลยค่ะ ชั้น 2 และชั้น 3 ของบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนเขาจัดเป็นส่วนออฟฟิศเต็มฟลอร์ทั้ง 2 ชั้นเลย โดยแปลนเนี่ยจะเหมือนกันเลยค่ะ อย่างชั้น 2 ตรงนี้นะคะเขาจัดไว้เป็นพื้นที่ต้อนรับ แล้วก็ด้านในเป็นโซนสำนักงาน ส่วนชั้น 3 นะคะจะเป็นโซนของผู้บริหาร แล้วก็โซน meeting เล็กๆ น้อยๆนะคะ ส่วนด้านในของทั้ง 2 ชั้นเนี่ยก็จะเป็นโซน service ที่เราจัดเป็น pantry ให้อุ่นอาหารเล็กๆ น้อยๆ ได้ อยู่ติดกับโซนห้องน้ำแล้วก็ระเบียงเป็นสัดส่วนเลยค่ะ และด้วยความที่บ้านหลังนี้นะคะเขาก่อสร้างด้วยระบบก่ออิฐฉาบปูนทำให้เราสามารถกั้นห้องหรือกั้น partition เพิ่มเติมให้เหมาะกับธุรกิจของเราได้เลยค่ะ แล้วก็ใครที่อยากได้พื้นที่ใช้สอยเยอะๆเนี่ยแป้งก็มองว่าเราสามารถซื้อ 2 หลังติดกัน แล้วก็ทุบผนังบางส่วนเพื่อเชื่อมโยงพื้นที่ด้วยกันได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็ให้เทคโนโลยีภายในบ้านมาด้วย อย่างแรกเลยคือระบบ CCTV นะคะที่เขาให้มาถึง 8 จุดกระจายตัวอยู่ทุกชั้นเลย แล้วก็ชั้น 2 นี้นะคะเขาจะมี magnetic sensor มาให้ที่ประตูหน้าต่างด้วย แล้วก็มี Home Automation ที่เราสามารถควบคุมไฟ แอร์ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆ ได้ด้วยค่ะ และด้วยความที่โครงการนี้นะคะเป็นโฮมออฟฟิศเนี่ยทำให้ตัวปลั๊กเนี่ยเขาจะพิเศษกว่าที่อื่นตรงที่เขาจะให้มาเป็นแบบนี้นะคะคือมีปลั๊ก3ตาแล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้เราสามารถชาร์จสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตต่างๆได้สะดวกเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 4 กันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาติดตั้งลิฟต์แก้วมาให้เลยด้วย มันทำให้เราสามารถ access ไปยังชั้นต่างๆ ได้ง่ายได้นะคะ ไม่ต้องเดินเยอะๆ แล้วก็การที่ให้เป็นลิฟต์แก้วมาแบบนี้นะคะ นอกจากความสวยงามแล้วก็คือเวลาเกิดอุบัติเหตุข้างในเนี่ยเราก็มองเห็นได้ง่ายค่ะสำหรับการจัดฟังก์ชันของชั้น 4 นะคะทุกคน เขาจัดไว้เป็นโซนพักผ่อนเต็มฟลอร์เลยค่ะ อย่างโซนด้านหน้าเขาก็จัดเป็นส่วนนั่งเล่น รองรับได้ 4-5 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ติดกับระเบียงเลยด้วย ออกไปสูดอากาศกันได้ หรือว่าจะวางเป็นกระถางต้นไม้เพิ่มความร่มรื่นก็ยังได้ค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยก็เป็น dining area ที่เขาจะวางชิดกับเคาน์เตอร์ครัวฝรั่งเลยค่ะทุกคน ซึ่งการจัดแบบนี้นะคะทำให้เหลือพื้นที่ด้านข้างค่อนข้างกว้างดูโปร่งดีเลย เราสามารถทำอาหารเบาๆเป็นอาหารเช้ากินกันได้นะคะ หรือว่าครอบครัวไหนทำอาหารไทยหนักๆจริงจังหน่อยเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถกั้นเป็นครัวปิดชัดเจนเป็นสัดส่วนได้นะคะ แล้วก็ครัวตรงนี้จะอยู่ติดกับส่วนระเบียงเลยด้วย สามารถเปิดระบายอากาศได้ง่ายค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำซึ่งของชั้นนี้เนี่ยเขาจะมีโซนอาบน้ำมาให้ด้วยค่ะทุกคน ส่วนด้านบนจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันค่ะ ชั้น 5 ของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นพื้นที่ของห้องนอน 2 ห้องด้วยกัน ซึ่ง sizing ภายในห้องนะคะ จะพอๆกันเลย แล้วก็มีห้องน้ำในตัวใช้งานได้สะดวกทั้ง 2 ห้องเลยค่ะ เดี๋ยวแป้งพาไปดูห้องนอนใหญ่โซนหลังบ้านกันสักห้องค่ะ พื้นที่ภายในห้องนะคะ สามารถวางเตียง 6 ฟุตกลางห้องแบบมีทางเดินโดยรอบได้สบาย ด้านข้างเราสามารถ built-in ทำเป็นตู้เก็บของไซส์ใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ระยะปลายเตียงนะคะ ค่อนข้างกว้างเลย เราสามารถบิวเป็นชั้นเก็บของตลอดแนวแบบนี้ได้สะดวกเลย ส่วนด้านในนะคะ เขาก็จัดเป็น walk-in closet ไว้ให้ดู ซึ่งตำแหน่งเนี่ยดีเลย เพราะว่าอยู่ติดกับระเบียงนะคะทำให้ได้แสงธรรมชาติค่อนข้างดี จะยืนแต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้ก็สะดวก แล้วก็ตำแหน่งอยู่ติดกับห้องน้ำเลยด้วยทำให้เราสามารถอาบน้ำแล้วก็ออกมาแต่งตัวใช้งานได้ต่อเนื่องกันดีเลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นโฮมออฟฟิศในรูปแบบโครงการปิดที่มีรั้วรอบขอบชิด แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้เนี่ยเขามีคลับเฮาส์ให้ใช้งานด้วย ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเห็นโครงการโฮมออฟฟิศทั่วๆไปเนี่ยเขาให้คลับเฮาส์มาให้นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันภายในให้ใช้งาน ครบตามมาตรฐานเลยด้วยค่ะ โดยภายในนะคะเขาจะมีสระว่ายน้ำในที่ร่ม แล้วก็แยกโซนเด็กมาให้ชัดเจน ข้างในนะคะก็มีห้องออกกำลังกาย แล้วก็มีล็อบบี้ meeting room แล้วก็ co-working space ใช้เป็นจุดที่รองรับแขกหรือว่าประชุมงานเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งจุด หรือว่าทำงานในบ้านเบื่อๆเนี่ยก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันได้นะคะ หรือใครที่อยากออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยโครงการนี้เนี่ยเขาก็อยู่ติดกับสวนด้วยค่ะทุกคน เป็นสวนแนวยาวเลียบคลองลำสาลีนะคะ ความยาวสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 240 เมตร ใช้เป็น jogging track วิ่งออกกำลังกายเบาๆกันได้ค่ะ นอกจากนั้นโครงการนี้นะคะเขาจะมีบ้านโซนที่ติดสวนด้วยค่ะทุกคน ซึ่งบ้านโซนนี้เนี่ยเขาจะมีประตูหลังบ้านที่ access เข้าสวนได้โดยตรงเลยด้วย ใครที่ชอบบ้านบรรยากาศสวนเนี่ยโซนนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ทำเลที่ตั้งโครงการนี้นะคะ อยู่ติดกับถนนกรุงเทพกรีฑาช่วงต้นเลยค่ะ ถ้าเรามาจากฝั่งเมืองข้ามสะพานมาแล้วนะคะ ให้เตรียมชิดซ้ายเลยก็จะเห็นป้ายโครงการได้ไม่ยากเลยค่ะ ซึ่งการอยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการทำธุรกิจเลย แล้วก็เดินทางก็สะดวกนะคะ สามารถเชื่อมโยงไปโซนข้างเคียงอย่างโซนศรีนครินทร์หัวหมาก รามคำแหงพระราม 9ได้ไม่ยากเลยค่ะ อีกทั้งยังใกล้กับทางด่วนศรีรัชนะคะ ใช้เป็นตัวเลือกในการเดินทางเข้าเมืองไปยังกรุงเทพชั้นในก็ได้ หรือจะใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์เดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิก็สะดวกเลยค่ะ นอกจากนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่โครงการนี้ได้เปรียบเลยก็คือใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีศรีกรีฑาในระยะประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ เดินทางได้สะดวกทั้งลูกค้าและพนักงานของเราเลยค่ะ ส่วนเรื่องแหล่งอาหารการกินนะคะ ที่ใกล้ๆโครงการเลยเนี่ยในระยะเดินก็มีร้านอาหารร้านค้าอยู่พอสมควร หรือในซอยกรุงเทพกรีฑา 7 เองเนี่ยก็มี Market Today กรุงเทพกรีฑาหรือขยับออกไปอีกหน่อย ขับรถไปได้ไม่ไกลก็มีเดอะพาร์คกรุงเทพกรีฑาและ Market Place กรุงเทพกรีฑานะคะ ส่วนครอบครัวไหนที่มีเด็กๆเนี่ยทำเลนี้ก็ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งเลยด้วยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ JW Park Home Office พระราม 9 กรุงเทพกรีฑานะคะ โดยโครงการนี้เนี่ยเขาจะพร้อมเข้าอยู่ภายในช่วงต้นปี 2567 แล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปอ่านรีวิวเจาะลึกเพิ่มเติมกันได้ เดี๋ยวแป้งแปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้แป้งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ